ชมซุ้มหลานเจ้าปู่ อ่า อันนี้คือข่ายลูกชายค่ะ หลานเจ้าปู่ ย่างไปใกล้ไก่เขาบ่ได้ไก่เขา ไก่เขาร้าย อ่า เยอะแยะเลยค่ะ เดินไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตื่นค่ะ บรรยากาศดีรอบๆอยู่ทุ่งนา อันนี้มันสิเป็น ทางทุ่งอยู่ทุ่งอยู่โนน นี่คือเจ้าปู่ค่ะ เจ้าปู่นี่ค่ะ อืม เพิ่นก็มาไหว้กันอยู่นี่ล่ะค่ะนี่ ก็เลยว่าหลานเจ้าปู่นี่ค่ะ น้องพี อ่า มันมีขายไก่เลาอยู่นี่ล่ะ อยู่ทุ่ง อากาศร่มรื่นมาก ไก่หลายค่ะ บางคนก็มาขอพรอยู่นี่หลายหลาย ไก่เลามีแต่ตัวงามงามเดะ แต่เราย่างไกลไปไกลบ่ได้